ถ้าความรักต้องแลกด้วยศรัทธา และคำสัญญานำไปสู่เงาแห่งความตาย คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ความจริง ของพระรูปหนึ่งที่หายตัวไปตลอดกาล และหญิงสาวที่ไม่มีวันจากวัดนี้ไปได้เลย ในคืนที่เงียบสงัด สายลมเย็นพัดผ่านป่าไผ่เบาๆ เสียงจิ้งหรีดร้องระงมในความมืด พระภิกษุรูปหนึ่งนามว่าพระคีรี เดินอย่างระมัดระวังในจีวรที่ไม่เรียบร้อยนัก เขาไม่ได้กลับวัดในคืนนั้น ในมือของเขามีกล่องไม้เล็กๆ ภายในคือสร้อยทองเก่าแก่ ของมั่นจากครอบครัวหญิงสาว หญิงสาวคนนั้นชื่อไหมฟ้า งามจับใจดวงตาเป็นประกาย เธอเป็นลูกสาวของเจ้าของสวนผลไม้ใหญ่ ไม่มีใครรู้ว่าทั้งสองพบกันได้อย่างไร แต่ความลับก็ค่อยๆขยายตัว เหมือนเปลวไฟที่ลามไปบนผ้าหญ้าแห้ง คืนหนึ่ง ใต้แสงจันทร์ครึ่งดวง ทั้งสองแอบไปที่ศาลาเก่า มือของพระคีรีสั่นเล็กน้อย เมื่อเขาสวมแหวนให้นิ้วของไหมฟ้า เธอยิ้มแต่น้ำตาก็ไหล กลิ่นดอกลำดวนลอยอยู่ในอากาศ แต่หัวใจของเขาเต้นรัว เหมือนกลองยาวในงานประเพณี เสียงฝีเท้าใครบางคนดังขึ้นด้านหลัง พระคีรีหันไปช้าๆ เงาของคนหลายคนปรากฏออกจากความมืด แสงไฟฉายส่องตรงมาที่หน้าเขา เป็นพระอาจารย์และชาวบ้าน3-4 คน ทุกคนยืนนิ่งในความตกตะลึง นี่เจ้าทำอะไรลงไป เสียงของพระอาจารย์สั่นเล็กน้อย แต่ดวงตานั้นเต็มไปด้วยความผิดหวัง ไม้ฟ้าถอยหลังหนึ่งก้าว มือเธอยังจับมือของพระคีรีแน่น ลมหายใจเธอสั่นเหมือนกำลังกลั้นสะอื้น พระคีรีไม่พูดอะไร เพียงแค่หลุบตาลง รู้ดีว่าเขาได้เดินพ้นเส้นทางแห่งศีลไปแล้ว เสียงชาวบ้านเริ่มพูดกันเบาๆ บางคนส่ายหัว บางคนมองด้วยความเวทนา แต่จู่ๆเด็กชายคนหนึ่งในกลุ่มก็ร้องขึ้นว่า ข้างหลังพระคีรีมีบางอย่างเคลื่อนไหว ทุกคนหันขวับ แสงไฟฉายส่องไปยังพุ่มไม้ข้างศาลา เงาดำบางอย่างลอยผ่านไปอย่างรวดเร็ว เย็นเยียบจนขนลุก เหมือนบางอย่างไม่พอใจกับการแต่งงานครั้งนี้ พระอาจารย์รีบสวดมนต์ เสียงสวดแรงขึ้นเร็วขึ้น ลมแรงกระโชกใส่ศาลาเหมือนมีพายุเข้าทันที ไหมฟ้ากรีดร้อง เธอมองไปที่เงาดำนั้นแล้วถอยหลัง มือเธอปล่อยจากพระเมื่อโลกมืดลง พระคีรีรู้สึกเหมือนตกลงไปในบ่อน้ำลึก เสียงรอบตัวหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาเอง เต้นช้า หนัก และเศร้า ภาพลางๆเริ่มปรากฏในความมืด ภาพของวัด ของศาลา และของไหมฟ้าในชุดเจ้าสาวสีขาว เธอยืนอยู่กลางลานวัด ดอกไม้โปรยปรายจากฟ้า แต่ไม่มีแขกไม่มีพระไม่มีเสียงแตรกลองใดๆแค่เขา แค่เธอ และความเงียบที่ปกคลุมทุกสิ่ง เขาพยายามเรียกชื่อเธอ แต่เสียงไม่ออกจากปาก เขายื่นมือไปหาเธอ แต่มือของเขาทะลุผ่านร่างเธอ ไหมฟ้าเอียงศีรษะช้าๆดวงตาไร้แวว และปากก็ขยับอีกครั้ง ท่านเลือกศรัทธา แล้วข้าล่ะ ทันใดนั้น เปลวไฟก็ลุกขึ้นรอบลานวัด ลมพัดแรงเสียงกระดิ่งวัดดังกังวาน เสียงพระสวดมนต์ดังจากทุกทิศ เหมือนมาจากโลกอีกด้าน สว่างวาบเข้าตาเขา พระคีรีสะดุ้งตื่น เขานอนอยู่บนพื้นศาลา เหงื่อเปียกโชกทั้งร่าง แสงเช้าเริ่มสาดเข้ามา เสียงไก่ขันอยู่ไกลๆแต่รอบตัวไม่มีใครเลย ศาลาร้างยังอยู่ พุ่มไม้ยังไหวเบาๆตามลม และแหวนแต่งงานวงนั้น ยังอยู่ในมือของเขา เขามองมัน มือสั่น หัวใจเต็มไปด้วยคำถาม หรือว่า บางความรัก ควรจะไม่เกิดขึ้นตั้งแต่แรก พระคีรียังจ้องแหวนวงนั้น แสงแดดกระทบโลหะจนแวววาว แต่ความรู้สึกกลับเย็นเฉียบ เหมือนแหวนวงนี้เก็บความเศร้าไว้ทั้งหมด เขาลุกขึ้นช้าๆจีวรเปื้อนฝุ่นและใบไม้แห้ง ขาทั้งสองข้างยังอ่อนแรง แต่ใจกลับหนักกว่า เขาเดินออกจากศาลา เสียงใบไม้กรอบแกรบใต้เท้า ทุกย่างก้าวเหมือนพาเขากลับไปสู่อดีต เมื่อมาถึงหน้าวัด ชาวบ้านบางคนยืนเงียบอยู่ตรงนั้น พวกเขามองเขา แต่ไม่มีใครเอ่ยคำ ดวงตาของทุกคนเต็มไปด้วยคำถาม และความกลัวบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าพูด พระอาจารย์เดินออกมา ยืนรออยู่กลางลานวัด ใบหน้าเรียบเฉยแต่สายตาหนักแน่น เจ้าต้องเลือก พระอาจารย์กล่าวเสียงชัด ระหว่างทางแห่งศรัทธาหรือเงาในหัวใจเจ้าเอง พระคีรีเงียบ เขากำแหวนในมือแน่น แผลเก่าที่ใจเปิดขึ้นอีกครั้ง ภาพไหมฟ้ายังวงเวียนในหัว รอยยิ้มเธอเช้าวันต่อมา พระลูกวัดรูปหนึ่งเปิดประตูอุโบสถ เจอกับร่างของพระคีรีนอนนิ่งอยู่หน้าพระประธาน ดวงตาหลับสนิท ใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตา รอบตัวเขา พานทองถูกวางไว้เรียบร้อย แต่แหวนวงนั้นหายไป ไม่มีร่องรอยของการบุกรุก ไม่มีรอยเท้า แต่ทั่วพื้นยังเย็นเยียบเหมือนกลางคืน พระลูกวัดรีบตามพระอาจารย์มา เมื่อเห็นสภาพของพระคีรี พระอาจารย์เพียงพยักหน้า สายตาหนักแน่นแต่เศร้าลึก เขาได้พบสิ่งที่เขาต้องพบแล้ว พระอาจารย์กล่าวเบาๆ ก่อนสั่งให้ใครๆอย่าถามอะไรอีก พระคีรีตื่นขึ้นในเวลาสาย เขานั่งนิ่งอยู่นาน ไม่พูดไม่มองใคร เหมือนวิญญาณบางส่วนของเขายังอยู่ในคืนนั้น เขาไม่พูดถึงไหมฟ้าอีกเลย ไม่พูดถึงแหวนหรือเงาในศาลา แต่ทุกคืนที่พระสวดมนต์ เขามักนั่งแยกอยู่คนเดียวที่มุมเงามืด แสงเทียนส่องเพียงครึ่งหน้า อีกครึ่งจมหายไปในเงา และในบางคืน ชาวบ้านที่ผ่านวัดเล่าว่าเห็นเงาของหญิงสาวในชุดขาว เดินเงียบๆไปยังศาลาเก่า ไม่เคยมีใครกล้าเข้าใกล้ ไม่เคยมีใครได้ยินเสียงพูด มีเพียงกลิ่นดอกลำดวน และเสียงกระซิบบางเบาในสายลม ว่าเธอยังคงรอใครบางคน ที่เคยสัญญาว่า จะไม่ปล่อยมือเธออีกเลย คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก สายฟ้าฟาดกลางท้องฟ้าดังสนั่น เสียงระฆังวัดดังขึ้นเองแม้ไม่มีใครแตะต้อง พระคีรีนั่งอยู่ในศาลา ตามองออกไปยังความมืด น้ำฝนไหลจากหลังคารั่วลงใส่พื้นไม้ หยดแล้วหยดเล่าเหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลัง เขาหลับตา สวดบทมนต์ในใจ แต่เสียงฟ้าร้องกลบทุกถ้อยคำ ลมหอบแรงเหมือนใครกำลังหายใจอยู่ข้างหลัง เขาลืมตาขึ้นช้าๆ และเห็นเงาร่างบางๆยืนอยู่ที่ขอบศาลา ผมยาวเปียกปอน ใบหน้าซีดขาวสะท้อนแสงฟ้าเป็นแวววาว ไหมฟ้ายืนอยู่ตรงนั้น เธอมองเขาด้วยดวงตาเปล่งประกาย แต่ครั้งนี้ไม่มีน้ำตา มีเพียงรอยยิ้มจางๆที่ปิดบังบางสิ่งไว้ พระคีรีไม่ลุกไม่พูด เขาเพียงพยักหน้า เหมือนเข้าใจสิ่งที่เธอมาตามหา เธอเดินเข้ามาช้าๆ ทุกย่างก้าวไม่มีเสียง เหมือนเท้าของเธอไม่แตะพื้นโลกอีกต่อไปแล้ว หลายปีผ่านไป ศาลาหลังนั้นถูกป่าโอบล้อมแน่นหนา ต้นไม้สูงขึ้นจนแทบมองไม่เห็นตัวอาคาร เถาวัลย์พันรัดเหมือนแขนที่โอบกอด ราวกับธรรมชาติเองก็ไม่ต้องการให้ใครรบกวน เด็กๆรุ่นใหม่ โตมากับคำเตือนและเรื่องเล่าขาน ไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้ แม้ในยามกลางวันแสงจ้า แต่เรื่องราวของพระคีรีและไหมฟ้า ยังคงถูกเล่าต่อในทุกเทศกาล ในคืนจุดเทียนไหว้ผี หรือคืนพระจันทร์เต็มดวง แม่เฒ่าท่านหนึ่งชื่อยายรำไพ เคยเห็นพระคีรีตอนยังเป็นเอน เล่าว่าทั้งสองนั้นรักกันจริง แต่รักของพวกเขาถูกผูกด้วยเงื่อนไขของศรัทธา บางความรักต้องจบลงในความเงียบ เพราะเสียงของมันไม่ใช่เพื่อโลกนี้ เธอพูดพลางจุดธูปที่หน้าศาลาเก่า แม้มือจะสั่นแต่แววตานั้นแน่นิ่ง ในคืนหนึ่ง ขณะลมหนาวพัดแรง เสียงกระดิ่งวัดดังแผ่วไกลๆมีบางคนบอกว่าเห็นแสงเทียน ลอยอยู่ในศาลาเก่าอีกครั้ง แสงนั้นนิ่งไม่ไหว เหมือนมีคนกำลังนั่งฟังเสียงสวด หรือกำลังรอใครบางคน ให้กลับมาสานต่อคำสัญญา ในความเงียบ มีเสียงกระซิบไกลๆแว่วมาว่า เราจะรอ ตราบใดที่ดอกลำดวนยังหอมในยามค่ำ และตราบใดที่ศาลาหลังนั้นยังยืนอยู่ เงาของความรักนั้น จะไม่มีวันเลือนหายจากป่าแห่งนี้เลย หลายสิบปีผ่านไป ศาลาหลังเก่ากลายเป็นเพียงซากไม้และเถาวัลย์ แต่ไม่มีใครกล้าหรือไม่มีใครกล้าแตะต้อง เหมือนทุกคนรู้ ว่าที่ตรงนั้นคือสถานที่แห่งสัญญา แม้ไม้จะผุพัง แม้หลังคาจะพังทลาย แต่ทุกฤดูดอกลำดวนยังคงพลีบาน กลิ่นหอมลอยปกคลุมในยามค่ำ ผู้คนรุ่นใหม่อาจไม่รู้ชื่อพระคีรีหรือไหมฟ้า แต่เมื่อเดินผ่านบริเวณนั้น หัวใจก็รู้สึกอบอุ่นและเศร้าในเวลาเดียวกัน มีเด็กชายคนหนึ่ง ลูกหลานของลุงคำปัน เดินผ่านศาลาโดยบังเอิญในเย็นวันหนึ่ง เขาหยุดยืนมองเข้าไปในเงามืด แล้วหันมายิ้มกับแม่ของเขา แม่จ๋า ผู้ชายในชุดเหลืองกับพี่ผู้หญิงเสื้อขาว เขายังนั่งด้วยกันอยู่เลย เขาดูมีความสุขมาก แม่ของเขาเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะพาเขาเดินต่อ และในดวงตาของเธอมีน้ำตาเล็กน้อย บางความรัก ไม่จำเป็นต้องครอบครอง บางความรัก เพียงได้อยู่เคียงข้างแม้เงียบงันก็เพียงพอแล้ว และศาลาหลังนั้น จะคงอยู่ ไม่ใช่ด้วยไม้หรือเสา แต่ด้วยคำสัญญา ที่ไม่มีวันเสื่อมสลายตามกาลเวลา จบบริบูรณ์